สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนุ่มค้ารถเก่านะครับ Facebook หนุ่มเบาๆครับผม วันนี้มารีวิว dmax ตอนเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นปี 06 นะครับ ก่อนข้าวหลามตัดครับผม เป็นเครื่องคอมมันเร็ว 2005 ครับผม ตัวนี้รถนี้มีรีแมปนะครับ แล้วก็ ชุดอินเตอร์ ฮะชุดอินเตอร์ ชุดกรอง หม้อน้ำมีเนียมพัดลมไฟฟ้าครับผม ตัวนี้ เก็บห้องเครื่องโล่งครับ สวยๆครับ หน้าเดิมครับผม หน้าเดิมๆ ไม่มีรอยบุบรอย โป๊ทำ นะ มองเห็นไหมเอ่ย รถขับดีครับผม ผมขับมาจากชัยนาทครับคันนี้ ไมล์202,000ครับคัสซีไม่มีดำบรรทุกนะครับ ไม่มีหักไม่มีดามครับผม แก้มคาร์บอนฝาคาร์บอนนะครับ ฮะ แม็กใหม่ยางใหม่คุ้มๆ สีบางๆเดิมๆนะครับ สีเดิมเก็บงานบางชิ้นครับผม นี่ครับ สติกเกอร์50 ปีอีซูยังอยู่เลยนะฮะ ยางอะไหล่อยู่ครบหมดนะครับ ยางเต็มๆใหม่ๆ ตืดๆครับคันนี้ เดี๋ยวให้ดูทรงข้างๆนะฮะ ทรงสวยมากครับ ดูแม็กครับ ดูแม็กดูยางฮะ ยางสียังอยู่เลยนะ นี่ฮะ นี่ครับผมทิฟฟี่วัดบูธ พวงมาลัย นะฮะ ไอ หัวเกียร์ไทเท เดี๋ยวมาลองรีวิวเครื่องต่อนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ เนี่ยฮะเครื่องฟิตตาร์ติดง่ายนะครับ ฮะ ครับผม เครื่องแทบไม่มีไอเลยนะครับ ระบายทิ้งลงก็ไม่มีนะครับ ฮะ โอเคครับสนใจติดต่อได้นะครับขอบคุณครับ